สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม คลิปนี้กลับมาอยู่กับเจ้า XCMG XE 215C ครับผม กับช่วงเย็นของเราวันนี้ครับผม อยู่กับหน่วยที่ 2 ของเราอาจารย์ปอนโท 12 ครับ หรืออาจารย์ปอนสายจกครับ จกตรงไหนแตกตรงนั้นครับอาจารย์ปอน เนี่ย มาดูผลงานของทีมงานของพวกเราครับ กับหน่วยที่ 2 ครับ เรียบร้อยครับผมกับผลงานของน้องครับ เรียบร้อยครับผม กับ บ่อที่ 1 ครับผม ชั้นที่ 1 ก็เรียบร้อยครับ ที่จริงลงจัดการ ชั้นที่ 2 ได้สบายครับ แต่วันนี้น้องก็เลือกที่จะเคลียร์ริ่งพื้นที่ก่อนครับผมเนาะ เคลียร์ริ่งดินก่อนครับผม นี่ฮะ ดึงดินไปเป็นโคกฝั่งนู้นฮะที่เป็นต้นไม้ครับตรงนั้นจะเป็นโคกครับผม เพราะว่า พรุ่งนี้จะได้ลงชั้น 2 แล้วโกยขึ้นมาฝั่งนี้ โกยขึ้นมาฝั่งนี้จะได้สบายครับโกยง่ายๆนะฮะเนาะ โกยขึ้นมาฝั่งนี้ครับผมแล้วก็ เนี่ยออกได้ข้างขวาครับเนี่ยข้างนี้ฮะแล้วก็ข้างนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับที่โยนได้ฮะโยนมาเนี่ยโยนเนี่ย โยนเนี่ยผม โยนมาเนี่ยครับแล้วก็โยนมาตรงนี้ได้อีกครับผมเนาะตรงนี้วนนี้ก็น่าจะเยอะอีกครับผมเนาะ นี่ฮะ กับทีมงานของเราอาจารย์ปอนครับ อาจารย์ปอนโท 12 ครับผม เนี่ย ให้มาชมชั้นล่างของเราโอ้โหดินครับผม สุดยอดเหลือเกินครับกับหน้างานของพวกเรา เย็นวันนี้ครับผม กับวันแรกของการทำงานครับผมกับโมเดล 3 ไร่ พื้นที่ บ้านหนองม่วงครับแปลงบ้านหนองม่วง ตำบลสูงเนินครับผม เดี๋ยวพากันเดินชมครับผม อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับเนี่ย กับการเคลียร์ริ่งดินครับผม เพราะว่ามวลดินของเราจะมาได้ข้างเดียวเดี๋ยวผมขึ้นคันก่อนนะขึ้นกองดินก่อน บรรยากาศก็ฝนใกล้จะมาแล้ว มวลดินของเราก็จะมาตรงนี้ผม คือบ่อเนี้ยฮะ เจ้าของแปลงอยากให้ได้โยนดินมานี่ครับผมโยนดินมาตรงนี้ครับผมเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นโคกครับผมเนาะ เพราะว่าชั้นที่ 2ดินยังเหลือเยอะครับเราจะโยนกลับมานี่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ของเราเราโยนดินได้ไม่เยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่ออกจากมุมนี้ออกแบบนี้ครับยาวนู่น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  เพื่อเข้าบ่อนู้นครับผม เพราะว่า บริบทพื้นที่ของท่านมันจะเป็นสัดส่วน 3 ต่อ 2 ครับผมมันเลยออกมาอย่างนี้ครับผม รูปแบบไหนที่ หรือว่าพื้นที่ของท่านใดที่เป็นอย่างนี้มันจะทำงานลำบากนิดหนึ่งครับเรื่องของการวางคลองไส้ไก่เพราะว่า ท่านนายช่างออกแบบมานี่เป็นแบบ ใหญ่เลยครับผมเนาะ บ่อใหญ่ครับผม หมายถึงแบบขอโทษนะครับ ที่ว่าพูดแบบใหญ่พูดผิดเป็นบ่อใหญ่ครับ มอนดินเลยไปอยู่ที่สระเยอะครับผม อันนี้บรรยากาศ ช่วงเย็นครับเย็นสบายๆครับ โมเดลตัวนี้เราอยู่ข้างๆวัดนะครับข้างวัดป่าครับผมเนาะเป็นสำนักสงฆ์ครับผมเนี่ย เป็นป่าช้า เก่าเขาว่างั้น น้องก็นอนคนเดียวบอกน้องไม่มีปัญหาครับ อาจารย์ปอของเราเนี่ยถือว่าใจเด็ดมากครับน้องเป็นเด็กที่ถือว่าผมว่าโอเคนะฮะ ทีมงานของพวกเราคนนี้ถือว่าโอเคไม่กลัวครับนอนตรงไหนก็ได้ครับ ไม่มีอิดออดว่าอยากมีเพื่อนนอนไม่มีฮะหรือไม่รู้ว่ากลางคืนมีเพื่อนมานอนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ไม่เคยถามถึงหาเพื่อนฝูงมานอนด้วยครับไม่เคยว่าบอกว่ากลัวหรือไม่กลัว อยู่ได้หมดครับ นี่ฮะ ก็วันนี้ก็ลงบ่อที่หนึ่งเรียบร้อยครับเป็นชั้นที่หนึ่งก็ทอยดินก่อนครับเนาะ ทอยดินตรงนี้ก่อนพรุ่งนี้จะได้ลงทำการขุดช่วงเช้า บ่อที่หนึ่งก็น่าจะพรุ่งนี้ผมว่าชั้นล่างนี่จบแน่นอนครับถ้าโยนดินได้ก็คือหมายถึงว่าพวกเราเคลียริ่งข้างบนเรียบร้อยมันจะโยนดินง่ายขึ้นครับผมให้ทำงานสะดวกขึ้นครับเพราะว่าชั้นที่สองก็คือโยนมาเลยฮะ โยนแปะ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 มาได้เลยครับผมแล้วก็ค่อยมาเคลียริ่งทีหลังได้เลยไม่ต้อง วิ่งขึ้นวิ่งลงครับผมสามารถที่จะโยนดิน ให้จบได้เลยครับผมเนาะ ยกมือข้างล่างแล้วขึ้นมาทีเดียวคือจบเลยครับผม นี่ครับผม แล้วก็ตรงนู้นครับเป็นบ่อที่สองครับที่เห็นผมมือที่ชี้ไปในบ่อที่สองครับผมก็จะโยนดินไปฝั่งนู้นครับอีกหนึ่งเนืองแล้วก็ติดกับสระตรงนี้จะเป็นโคกหมดเลยครับฝั่งนี้จากตรงนี้ไปจะเป็นโคกทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ไปเจอสระตรงนี้ครับผมแล้วก็คลองไส้ไก่ของเราจะออกทำจาก บ่อที่หนึ่งออกจากมุมสระนู่นครับอ้อมไปนู่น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 ครับตามมือผมมาเนี้ยมาเนี้ย มานี่ครับวนวนวนกลับมาเข้าบ่อตรงนี้ครับผมเนาะ ก็เป็นคลองไส้ไก่ที่เชื่อมกันระหว่างบ่อที่หนึ่งและบ่อที่สองครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับเย็นสบายมากครับ กับแปลงของท่านปกรณ์ครับ ท่านก็ ดูแลเรื่องอาหารการกินครับผมเนาะ เรื่องอาหารการกินเรื่องของ ที่หลับที่นอนเราหาเองครับเพราะเรานอนในรถเนาะแต่ว่าเรื่องอาหารการกินท่านก็ดูแลทั้งเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็มี น้ำร้อนน้ำเย็นตอนช่วงเย็นให้ทีมงานเราได้ เนาะผ่อนคลายหน่อยครับเนี่ยถือว่าท่านก็เข้าใจ ทีมงานครับผมเนาะ ช่วงเย็นเลย มาเยี่ยมน้องอีกครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับนบต.จะไม่ได้มาดูแล ไม่ได้มาดูแลทีมงานของพวกเรา พวกเราก็ ไม่มีใครมาดูแลนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของพนักงานครับ ของเจ้าหน้าที่ครับเนาะ ก็เลยต้องมาดูแลครับ ต้องมาบอกแบบครับผมเนาะ หมายถึงว่าเราต้องบอกว่า สระควรอยู่ตรงไหน ดินที่จะทำโคกควรอยู่ตรงไหนครับเนาะ เราเลยต้องมาดูแลน้องๆทุกคนครับผม วันนี้มาแต่เช้าครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับผมเนาะ นี่ฮะ เพราะว่าเราทำอยู่ที่สองบ่อครับวันนี้ อยู่ในตำบลเดียวกัน วิ่งไปวิ่งมาคนเดียวครับ ช่วงเช้าก็ได้มาดูของทีมงานหน่วยที่ 2 ไปแล้วครับเนาะ จัดแจงเรื่องของ ที่โยนดินเรียบร้อยแล้วก็ไปหาหน่วยที่ 1 อาจารย์เจตและอาจารย์ไม้ครับ อาจารย์เจตเรซซิ่ง อาจารย์ไม้สายลูกครับ พิกัดอยู่ที่บ้านจะเนียงครับ อยู่เลยจากนี้ไปประมาณ 10 กิโลครับ เมื่อวานบอกว่าไกลๆ ไม่ไกลครับ เกือบ 10 กิโลครับ จากตรงที่เราอยู่พิกัดตรงนี้ครับผมเนาะ ที่ปัจจุบันหนองม่วงครับ สบายสบายครับ บ่อนี้ถือว่าพวกเราทำงานได้สบายมากครับ เราก็จะดึงดินให้ได้มาเยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะชั้นที่ 2 จะได้โยนได้สบายนะครับ เพราะว่าบ่อตัวนี้มันจะเป็นบ่อมวลดินข้างล่างเยอะอยู่นะครับ ความลึกอยู่ที่ 7 เมตรครับบ่อนี้ฮะ เนี่ย เราจะโยนดินมาฝั่งนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีดินฝั่งนู้นครับที่ต้องโยนมาเหมือนกันครับผม พอเราจะโยนดินฝั่งเนี้ย บ่อที่ 2 ก็ต้องโยนมานี่เหมือนกัน โยนมานี่ครับผม แล้วก็โยนเพราะว่าที่มันน้อย แล้วก็โยนไปนู่นครับ ฝั่งนู้นจะเก็บไว้ไปทำเป็นของไส้ไก่ครับ เพราะว่าพื้นที่ท่านเล็กครับผมเนาะ เราต้องหาที่โยนดินครับ นี่ฮะ โอ้ ฝีมือครับ ถือว่าคนขับของเราครับ กับทีมงานสุรัตน์ของนาครับ ทีมงานหน่วยที่ 2 ของเรา ฝีมือครับอาจารย์ปอนครับ อายุยังน้อยมากครับ 20 นิดๆครับ แต่ว่าเรื่องของการ control นิ่งๆครับ ทำงานเหมือนผู้ใหญ่ครับผมเนาะ ไม่มีลีลาครับ ถือว่าเด็กที่ใจเด็ดมากครับ ไม่มีลีลา จะทำงานรถขุดนี่ต้องนี่ฮะ ต้องใจนี่ฮะ ถึงจะอยู่ได้ครับ ธรรมดาทุกคนไม่มีใครดีเพียบพร้อมอะไรนะครับเนาะ ทีนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ กับการทำงานของพวกเรา แล้วก็สุดยอดกับการดูแลงานตัวเองนะครับ แล้วก็ ผลงานที่ประจักษ์มาหลายๆบ่อก็คือจัดการคนเดียวครับผมเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับ ผมถือว่าเด็กรุ่นขนาดนี้ทำงานได้รับผิดชอบหน้างานตัวเองได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากครับผมเนาะ นี่ฮะ ข้อดีของดินน่วมก็คืออย่างนี้ฮะ เวลาดึงไปแล้วก็ ยัดไปมันก็จะไหลไปด้วยครับผม พื้นที่มันชื้นเนาะ นี่ฮะ โอ้เนี่ยอย่างนี้ฮะ สบายๆครับผม ครับ โอ้ FC ครับผม น้องๆครับ น้องๆบ้าน อันนี้บ้านอะไร น้องบ้านอะไรครับนี่ บ้านโชคเหรอ น้องๆบ้านโชคครับ มาชมรถขุดของพวกเราครับ นี่ฮะ วันนี้ฝนมาไม่ถึงเราครับผม เมื่อกี้มาจากบ้านจะเนียงทางสองชั้นครับผม มาจากนั้นครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าฝนตกครับผม แต่มาไม่ถึงบ้าน ไปบ้านนะครับ หนองม่วงครับ วันนี้ไม่ตกแล้วครับผม ถ้าไม่ตกก็พรุ่งนี้ทำงานจะง่ายขึ้น เพราะว่าดินมันเริ่มแห้งครับผม เนี่ยดินเริ่มแห้งแล้วก็จะทำงานสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้ถ้าไม่ตกก็ถือว่าพรุ่งนี้จะรีบจัดการแต่เช้าครับบ่อนี้ ผมว่าเกือบจบแน่นอนครับบ่อนี้พรุ่งนี้ เนี่ย นี่ฮะ เราต้องดันดินไปให้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะทำงานได้สะดวกขึ้น สบายๆครับ สไตล์อาจารย์ปอน กับอาจารย์ปอนโทร 12 ครับ อาจารย์ปอนสายจกครับ อยู่สูงเนินอาจารย์เจ็ดที่จกไม่เคยเจอน้ำครับ แต่อาจารย์ปอนมาได้เจอน้ำครับ น้ำแตกนะครับผมเนาะ สุดยอด สุดยอด เราก็จะดันดินให้ถึงที่สุดครับ เยอะที่สุดครับ ที่เราจะทำได้ครับผม วันนี้เราก็จะเคลียร์เรื่องจากดินให้จบครับผม ฝั่งนี้ครับ คือเอาให้จบ เพราะว่าพื้นที่ของท่านครับ บริบทพื้นที่ของท่านก็คือฝั่งนี้ก็แคบนะครับเนาะ ยืนได้น้อยครับ แล้วก็แปะได้นิดเดียว เพราะว่าเราต้องทิ้งเก็บไปเป็นคลองไส้ไก่ครับฝั่งนั้นฮะ เคลียร์ริ่งเดียวคลองไส้ไก่ แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือจะชิดบ่อชิดกันแล้ว เราก็ต้องโยนดินฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับผม จะให้ทำให้เยอะที่สุดครับ คือให้ง่ายที่สุดสำหรับพวกเราพรุ่งนี้ในการทำงานครับ ถ้าเราเคลียร์ริ่งได้ก่อนอย่างนี้ครับ พรุ่งนี้เราก็ทำงานสบายครับ เพราะว่าจะสะดวกสบายกับพวกเราในการทำงานแน่นอนครับ นี่ฮะ ขนาดรถยืนยังลำบากเลยครับผมเนาะ คนขับก็ต้องมีฝีมือเนียบจริงๆครับผม ถือว่านี่ฮะ เอียงนี้ก็ถือว่าลำบากนะครับ แล้วก็ยืนแล้วกระดกซ้ายกระดกขวาอย่างเงี้ย ดินอย่างนี้มันไม่ฟูครับ เพราะขุดออกมามันก็ไม่ได้เยอะครับ เพราะว่าดินมันเป็นดินที่ว่าอมน้ำแล้วเนาะ มันไม่ฟูครับผมเนาะ ก็มันจะแน่นเลยครับ โยนมันจะแน่นไปเลยเนาะ นี่ฮะ ก็ฝากทีมงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ช่วงนี้ทำงานอยู่ที่ตำบลสูงเนินครับ ทั้งทีมนะครับผม และทั้งหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 ครับ หน่วยที่ 3 อยู่ด้วยกันหมดครับเนาะ ช่วงนี้ก็มาทำงานให้กับสูงเนินก่อนครับผมเนาะ แล้วก็น่าจะได้กลับไปทำที่เมืองไผ่ แล้วก็เมืองไผ่ เรายังติดค้างเมืองไผ่ ลำดวนครับ ชุมแสงครับ หนองเต็งครับ โอ้โห เหลือเยอะมากครับผม กับทีมงานของพวกเราครับ จะรีบเร่งให้เร็วที่สุดครับผมเนาะ เพราะเราทำงานอยากให้ได้ทุกที่ครับ อยากให้เร็วที่สุด ไม่อยากให้เสียของครับ ไม่มีใครไม่อยากทำครับงานเนาะ ขอให้มีน้องๆก็ได้งาน ทำงานก็ได้เงินทุกคนเนาะ ทั้งทีมเนาะ ทั้งเกรดดิ้ง ทั้งทีมช่าง แล้วก็ทีมเซอร์เวย์ครับ แต่ทำเราต้องได้ผลงานด้วยครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะลำบากเรื่องของหน้าฝนนิดนึงนะครับ เรื่องการทำงานช่วงนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยนะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ